สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมแล้วนะพี่นะ อี พี ที่สามสิบเก้านะพี่นะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาได้เลยเนาะพี่เนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมใน อี พี ที่สามสิบเก้าเนาะพี่เนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อน้องเลยนะพี่นะ พี่ๆท่านใดสนใจโทรมาได้เลยเนาะพี่เนาะ นี่นะครับช่องทางการติดต่อน้องนะครับ โทรมาได้เลย ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สอง นะครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับพี่ๆ นี่นะครับช่องทางนี้เลยเนาะพี่เนาะ วันนี้มีราคา หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะพี่เนาะ อ่า พี่ๆท่านใดชอบนะครับ โทรมาได้เลยเนาะพี่เนาะ ใน อี พี นี้นะ อี พี ที่สามสิบเก้า เนาะพี่เนาะ อ่า เรามาชมกันองค์ที่หนึ่งเลยนะพี่นะ นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังพัดนะพี่นะ เหรียญลงดำนะพี่นะ หลังพัดนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังพัดนะพี่ สวยๆเลยเนาะ รายการที่หนึ่ง เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองนะพี่ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่นะครับ พระสมเด็จนะพี่ สวยๆเลยนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ รายการที่สองนะพี่นะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ ปีศูนย์ห้านะพี่นะ ปู่ทวดปีศูนย์ห้า ด้านหลังนะครับ อ่า เรามาชมรายการต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะ รายการที่สี่นะครับ ค่าราคาเริ่มต้นนะพี่นะ หนึ่งร้อยบาท ค่าจัดส่งห้าสิบบาททุกบ้านเลยนะพี่นะ เหมาๆไปเลยเนาะพี่เนาะ ทุกรายการเลยนะครับ มีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะ เรามาชมรายการต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านะครับพี่นะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะพี่ สวยๆเลยนะพี่นะ รูปหล่อปู่ทิม เขาซีนมาให้อย่างนี้เลยนะพี่นะ อ่า รายการที่ห้านะครับ เรามาชมกันต่อไปรายการที่หก รายการที่หกเป็นหลวงพ่อคงนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อคงนะพี่นะ รายการที่หก อ่า ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะ รายการที่เจ็ดนะพี่เป็นนางพญานะพี่นะ เป็นนางพญานะพี่ นี่นะครับ อ่าสวยๆเลย ด้านหลังนะพี่นะ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปราณนะพี่นะหนุมานแบกแท่นนะพี่นะ นี่นะพิมพ์สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ พิมพ์สวยมากนะพี่นะ หนุมานแบกแท่นนะครับรายการที่แปด อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าเป็นพระปิดตาหลังแบบนะพี่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะพี่เนาะ ปรับไฟแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับรายการที่เก้านะพี่นะเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วเนาะพี่เนาะ ด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นพระผงสุพรรณนะพี่นะ เป็นพระผงสุพรรณนะพี่รายการที่สิบ นี่นะพี่นะ ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จนะพี่รายการที่สิบเอ็ด ด้านหลังนะครับพี่ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สิบสอง เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะพี่นะรายการที่สิบสองนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนะพี่นะ เป็นพระเนื้อดินซุ้มกรอนะพี่นะ นี่นะครับ พระเนื้อดินซุ้มกรอ รายการที่สิบสาม ด้านหลังนะครับ อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะนะพี่ วัดโคสิตารามวัดอ่าเป็นบ้านแคนะพี่นะ เหรียญสวยๆเลยนะพี่เขาซีลมาให้อย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะ เหรียญแบบไม่ช้ำเลยนะพี่นะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเป็นกิ่งนะพี่นะ นี่นะครับ กิ่งสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ อย่าพลาดนะครับพี่นะ ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะพี่นะ งานเลี่ยมกรอบจะเป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะพี่นะ อี พี นี้นะ อ่า น้องมาโละของนะพี่นะ พอน้องจะไปต่างจังหวัดนะพี่นะ ไป ซื้อพระ นะครับ เขาให้ไปซื้อนะพี่นะ ที่ต่างจังหวัดวันนี้ นะครับพี่ เดี๋ยวน้องจะจัดส่งให้อีกทีวัน อังคารนะพี่นะ นี่นะครับ ใครชอบเอาไปก่อนได้เลยนะพี่นะ จองไว้ก่อนได้เลย เดี๋ยวน้องจะจัดส่งให้อีกทีวันอังคารนะพี่นะ แล้ววันจันทร์อีกทีน้องจะหยุดไลฟ์นะพี่นะ จะมาไลฟ์อีกทีน่าจะประมาณ วันอังคารนะพี่นะ แล้วก็ ชุดนี้น้องจะส่งให้วันอังคารนะพี่นะ แล้วที่น้องไลฟ์วันอังคารอีกทีจะไปส่งให้วันพุธนะพี่นะ น้องจะแพ็ควันต่อวันเนาะพี่เนาะ อันนี้นะครับ รายการที่สิบเจ็ดเป็นปู่ทวดนะครับ พิมพ์กรรมการนะครับพี่นะ เนื้อว่านนะครับพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับ รายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ เดี๋ยวชุดนี้นะครับพี่นะ ย้ำเลยนะพี่ ชุดนี้น้องจะส่งให้อีกทีวันอังคารนะพี่เนาะ เพราะวันจันทร์น้องจะไปต่างจังหวัดนะครับ เดินทางวันนี้นะพี่นะ สายๆนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นหมายเลขที่สิบแปดนะพี่นะ ชินราชนะพี่ ชินราชบ้านผมเลยนะพี่นะ พี่โล่งนะพี่นะ หลังอกเล้านะพี่ อ่า นี่นะ เป็นห่วงเชื่อมนะพี่ หลังอกเล้านะ รายการที่สิบแปด สวยๆเลยเนาะ อ่ะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้า แม่ชีบุญเรือนนะครับ โต้งบุญเติมนะพี่นะ นี่นะครับ ค่าจะส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ เหมาๆเลย ห้าสิบบาทเนาะพี่เนาะ ทุกบ้านนะครับพี่ อ่า เรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะ ใครซื้อเยอะนะพี่น้องสามารถลดค่าส่งให้พี่ได้นะพี่นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ รายการที่ยี่สิบ เรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็น อ่า ปูดูนะพี่นะ นี่นะครับ เป็นรูปยืนของพระหลวงพ่อปูดูเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ วัดสแกนะพี่นะ ปูดูวัดสแก รายการที่ยี่สิบเอ็ด อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปนะครับพี่นะรายการที่ยี่สิบสองนี่นะครับไปคู่อย่างนี้เลยเนาะ อันนี้เขาเรียกสายไหนน้องไม่ทราบเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ จัดให้ตรงๆแป๊บนึง นี่นะพี่นะ อ่า สวยๆกันเลยนะพี่เนาะรายการที่ยี่สิบสอง น้องไม่ทราบนะพี่ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะพี่เนาะ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามอันนี้เป็นปู่ทวดนะพี่นะหลังตะกรุดสีอ่าเป็นตะกรุดทองนะพี่นะ นี่นะครับเป็นหลังตะกรุดทองนะพี่นะ อ่าเป็นแผ่นทองนะพี่นะไม่ใช่ทองแท้เนาะพี่เนาะ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ ปู่ทวดนะครับพี่ เรามาชมองค์ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่กันเลย รายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่นะครับมีตะกรุดฝังด้วยนะหนึ่งดอกนะพี่นะ นี่นะครับปู่โต๊ะวัดประดู่ฉินพลีนะพี่นะรายการที่ยี่สิบสี่ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปในรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านะครับพี่นะเป็นปู่โต๊ะเหมือนกันนะพี่นะเป็นตะกรุด สองสี่หกแปดดอกนะพี่นะ เก้าดอกพี่มีข้างบนนี้ด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอกนะพี่นะ เป็นตะกรุดเงินนะครับพี่นะเก้าดอกนี่นะครับ ปู่โต๊ะนะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่จัมโบ้ นี่นะครับด้านหลัง ปึ๊บ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปในรายการที่ยี่สิบหก เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะพี่นะสองสี่หกเก้านะพี่นะเหรียญสวยๆอย่างนี้เลยเหรียญหลวงพ่อกลั่น สองสี่หกเก้านะครับพี่ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่สวยๆอย่างนี้เลยเนาะ นี่นะครับ ด้านหลังนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะเรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่นะครับ เหรียญกระไหลทองนะพี่นะเหรียญเปียกทองหรือกระไหลทองนี่อะไรพี่นะ หลวงพ่อเดิมนะครับสองสี่แปดสามนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะพี่รายการที่ยี่สิบแปด อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะเป็นปิดตานะครับพี่ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะเป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะ นี่นะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์เล็กนะพี่นะใครชอบเอาไปได้เลยเนาะ รายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะ เราไปชมบ้างต่อไปรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงอ่าปู่เอี่ยมนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ ด้านหลังนะครับพี่ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะพี่นะ อ่าเรามาชมบ้างต่อไปนะพี่รายการที่สามสิบเอ็ดเนาะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปลนะพี่นะ จอบใหญ่หลวงพ่อไปนะพี่รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับพี่นะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบสอง รายการที่สามสิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะ อ่า ด้านหลังนะครับพี่ มีรายการที่สามสิบสอง อ่าเรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่รายการที่สามสิบสาม ด้านหลังนะครับพี่ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบสี่ รายการที่สามสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนาะพี่เนาะ อ่าด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปในรายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบห้านะพี่นะนี่เหรียญเจ้าพระยาตากสินนะพี่มหาราชนะผม สมเด็จนะ พระเจ้าตากสินมหาราชนะพี่นะ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับรายการที่สามสิบห้า เรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบหก รายการที่สามสิบหกนะพี่นี่ หลวงพ่อพานนะพี่นะตะกรุดคู่นะพี่ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับเป็นตะกรุดคู่นะครับพี่หลวงพ่อพาน รายการที่สามสิบหก อ่าเรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่สามสิบเจ็ด เป็นปูดูนะครับพี่ปู่ทวดปูดูนะครับเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับผม อ่า รายการที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สามสิบแปด รายการที่สามสิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เหรียญกระไหลทองนะพี่ลงดำนะพี่เหรียญแปดรอบนะหลวงปู่ทิมนะพี่นะเสมาหลวงปู่ทิมนะ รายการที่สามสิบแปดนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะพี่เนาะ อี พี นี้นะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า รายการที่สามสิบเก้าเป็นหลวงพ่อปานนะพี่พิมพ์ขี่ไก่นะพี่นะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่สี่สิบ รายการที่สี่สิบนะพี่นะนี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะเอ้ยเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกันนะพี่นะ ลงยานะพี่ สวยๆเลยนะพี่เนาะรายการที่สี่สิบ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการที่สี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่ขาวนะพี่นะ สองสี่หกเก้านะพี่นะเหรียญหลวงปู่ขาวนะพี่นะสวยๆเลย ด้านหลังนะครับ วัดหลักสี่นะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ขาวรายการที่สี่สิบเอ็ด เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่สี่สิบสอง เป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่นะหลังกรมตำรวจนะครับ หลังกรมตำรวจนะครับพี่มีคนตามหาอยู่นะนี่ รายการที่สี่สิบสองนะพี่นะ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สี่สิบสาม รายการที่สี่สิบสามนะพี่นะนี่ ขุนแผนนะพี่ เป็นพระขุนแผนนะพี่นะเลี่ยมจับขอบทองแดงไปให้อย่างนี้เลยนะพี่นะ รายการที่สี่สิบสาม เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ รายการที่สี่สิบสี่นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะพี่นะต่อโค้ดด้วยนะพี่นะ นี่นะครับต่อโค้ดด้วยนะครับ สอเสือนะพี่ต่อโค้ดสอเสือนะพี่นะ ด้านหลังนะพี่นะ สองห้าสองแปดนะพี่นะรายการที่สี่สิบสี่นะเหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะพี่นะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สี่สิบห้า รายการที่สี่สิบห้านะครับพี่นี่นะครับ อันนี้เป็นโสธรนะพี่นะหลังอ่าท้าวเวสสุวรรณเนาะพี่เนาะ รายการที่สามสิบห้าเอ้ยสี่สิบห้านะพี่นะ รายการที่สี่สิบห้านะพี่ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบหก รายการที่สี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับพี่ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด รายการที่สี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงแม่ทัพนะพี่นะ เหรียญแม่ทัพนะพี่หลวงพ่อแดงรายการที่สี่สิบเจ็ด ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่สี่สิบแปด รายการที่สี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะพี่นะวัดหน้าต่างนอกนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่ รายการที่สี่สิบแปด ด้านหลังนะพี่นะ อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่สี่สิบเก้า รายการที่สี่สิบเก้านะพี่นะ นี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะพี่นะ รายการที่สี่สิบเก้า ด้านหลังนะครับพี่ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบ รายการที่ห้าสิบนะครับพี่นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงนะพี่นะปิดตาเนื้อผงเนาะพี่เนาะ รายการที่ห้าสิบนะพี่ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะพี่นะก่อนที่เราจะไปชมองค์ต่อไปนะพี่นี่ช่องทางการติดต่อเนาะ มาแป๊บหนึ่งนะพี่นะศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สองนะโทรมาได้เลยหรือสแกน คิว อาร์ Code น้องมาก็ได้นะพี่นะช่องทางนี้เลยนะครับพี่นะ อิสระพระทั่วทิศนะพี่นะ อ่ารายการต่อไปจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับพี่นะ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับจะเป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะนี่นะครับองค์ที่หนึ่งเป็นหนุมานนะพี่นะ เป็นโขนหนุมานนะพี่ ครึ่งครึ่ง เลี่ยมไปอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ครับข้างหลังเป็นคราบเขม่าด้วยนะครับมีคราบผงคราบอะไรด้วยนะพี่นะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่เนาะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะครับนี่ รายการที่ห้าสิบสองนะครับเป็นยักษ์นะพี่นะ รายการที่ห้าสิบสองเป็นยักษ์นะพี่นะ นี่นะครับ อ่า ด้านหลังนะพี่นะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ นี่นะครับ อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบสาม หลวงพ่อเงินนะพี่นะรายการที่ห้าสิบสามนะครับกรอบนะครับ สิบแปด เค นะพี่นะ เป็นกรอบ สิบแปด เค นะพี่นี่นะครับ เขาเขียนไว้นะพี่นะ สิบแปด เค นะพี่นะ ตอกไว้นี่นะครับสองฝั่งเลย หลวงพ่อเงินนะพี่นะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ หลวงพ่อเงิน ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลังเนาะพี่เนาะ รายการที่ห้าสิบสาม เราไปชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ รายการที่ห้าสิบสี่เป็นปู่ทวดพุทธซ้อนนะพี่นะ เป็นปู่ทวดพิมพ์พุทธซ้อนนะพี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะพี่เหรียญสวยมากนะพี่นะ รายการที่ห้าสิบสี่ ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ เราไปชมองค์ต่อไปรายการที่ร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบห้านะพี่เป็นเหรียญปู่ทิมเจริญพรบนนะนะครับ เหรียญปู่ทิมเจริญพรบนนะพี่นะ ร้อยห้าสิบบาท เหรียญสวยมากนะพี่นะ รายการที่ห้าสิบห้า อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบหก รายการที่ห้าสิบหกนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับพี่ ด้านหลังนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินขวัญถุง เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ด รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะเป็นพ่อเที่ยงน่วมมานานะพี่นะ ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ ตั้งแต่รายการที่ห้าสิบเอ็ดขึ้นไปนะพี่นะร้อยห้าสิบบาทหมดเลยเนาะพี่เนาะ อันนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด เป็นเหรียญลงยานะพี่นะนี่นะครับ แค่ค่ากรอบก็ไม่ได้แล้วเนาะพี่เนาะนี่หลวงพ่อพัดนะพี่รายการที่ห้าสิบแปด เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้า รายการที่ห้าสิบเก้านะพี่นะ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยลงยานะพี่นะรายการที่ห้าสิบเก้า พ่อรวยลงยา ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่หกสิบ รายการที่หกสิบนะพี่นะเป็น หลวงพ่อโสธรนะพี่นะหลังกรมตำรวจไหมอ่าหลังกรมตำรวจนะพี่นะ นี่นะครับ หลวงพ่อโสธรหลังกรมตำรวจนะพี่นะปี แปดศูนย์นะพี่นะกรมตำรวจ รายการที่หกสิบนะพี่นะ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ด รายการที่หกสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่หกสิบสอง เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ วัดสะพานสูงนะพี่นะ อันนี้เป็นยันสี่นะพี่นะ รายการที่หกสิบสอง อ่าน้องก็ไล่มาครบหมดทุกรายการแล้วเนาะพี่เนาะ ใครสนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาได้เลยนะพี่ช่องทางนี้เลยนะพี่นะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกับหนึ่งร้อยบาทนะพี่นะ ค่าจัดส่งเหมาๆเลยนะพี่นะ ทุกบ้านนะพี่ห้าสิบบาทเนาะพี่เนาะ ค่าเดินทางนะพี่ ใน อี พี ที่สามสิบเก้า ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องเนาะพี่เนาะ สำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ